โครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนเป็นเจ้าภาพหลักในการรณรงค์เชิญชวนให้คนไทยสวมใส่ผ้าทอไทยเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสัปดาห์ละสองวันตามแนวทางโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน ซึ่งดำเนินการโดยกรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทย รวมถึงสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มสตรีในท้องถิ่น ซึ่งรัฐบาลได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาขยายผลจัดทำเป็นโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือวันตำบล One Product ปัจจุบันมีผู้ประกอบการมาลงทะเบียนทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบสี่ รายต่อกลุ่ม มีผลิตภัณฑ์ที่ลงทะเบียนทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ผลิตภัณฑ์ ในจำนวนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ในประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน ยี่สิบ กลุ่ม จังหวัดชัยนาทขอเชิญชวนคนไทยสวมใส่ผ้าไทยเพื่อคืนชีวิตให้ผ้าไทย ร่วมเชิดชูอัตลักษณ์คุณค่าผ้าพื้นถิ่นไทยให้ดำรงอยู่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ทั้งยังสร้างเศรษฐกิจฐานรากของประเทศให้มั่นคงสร้างชุมชนมั่งคั่งและยั่งยืน
คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดชัยนาทได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมมือกันกับทางจังหวัดชัยนาทและกรมการพัฒนาชุมชนในการส่งเสริมสืบสานอนุรักษ์ผ้าไทยและส่งเสริมให้สตรีในจังหวัด นุ่งใส่ ผ้าไทยด้วยความสนุกและมีความสุขนะคะสำหรับจังหวัดชัยนาทเราเองเนี่ยเราก็มี ผ้าทอท้องถิ่นของเรานะคะมีทั้งที่เนินขามแล้วก็ที่หนองมะโมงนะคะ ซึ่งผ้าที่ดิฉันใส่อยู่นี่ก็เป็นผ้าของจังหวัดชัยนาทนะคะ ซึ่งเราเนี่ย จะมีผ้าทั้งลายโบราณแล้วก็ลายที่ได้คิดค้นขึ้นมาใหม่นะคะก็คือลายช่อใบมะขามซึ่งก็คือตรงที่ดิฉันใส่อยู่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นลายที่ได้รับการจดลิขสิทธิ์เป็นของจังหวัดชัยนาทเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังมีการส่งเสริม ให้สตรีของจังหวัดเราเนี่ยได้ใส่ผ้าไทยกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ใส่กันแบบสนุกสนานค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อ หรือเรามาตัดเป็นชุดแสกนะคะแล้วก็มาทำเป็นผ้าเส้นเป็นกระโปรงเราก็ใช้ผ้าในท้องถิ่นของเราซึ่งเป็นผ้าไทยทั้งสิ้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังส่งเสริม ในเรื่องของ ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีด้วยนะคะ ถ้า มีโอกาสนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาหันมาใส่ผ้าไทยนะคะเพราะว่าผ้าไทยเนี่ยใส่แล้วสนุกแล้วสำหรับตัวดิฉันเองนะคะใส่ทุกครั้งมีความรู้สึกภาคภูมิใจกับผ้าไทยทุกครั้งค่ะสำหรับตัวเองเลยเนี่ยคือได้ลงไปยังพื้นที่ช่วยชาวบ้านเนี่ยพัฒนาส่งเสริมในเรื่องของการทอผ้าเนี่ยมาตั้งแต่ปีปลายปีห้าแปดนะคะจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีการทอผ้าอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นผ้าทอของลายลาเวียงซึ่งก็คือเป็นลายโบราณอย่างที่เราเคยเห็นนะคะผ้าไทยของเราเนี่ยคือมีคุณค่าแล้วก็มีความภาคภูมิใจ แล้วชาวบ้านทุกคนนะคะเขามีฝีมือในการทอผ้าก็จึงลงมาส่งเสริมแล้วก็คิดค้นลายซึ่งลายดังกล่าวก็คือลายช่อใบมะขามซึ่งถามว่าลายช่อใบมะขามเนี่ยคิดมาจากอะไรเพราะว่าชื่อของอำเภอเนินขามตำบลเนินขามเนี่ยค่ะ ก็คือเดิมๆแล้วเนี่ยอำเภอนี้เนี่ยมีเนินนะคะแล้วก็มีต้นมะขามอยู่อะค่ะเป็นพันเป็นพันพันต้นเลยเขาถึงได้ชื่อว่าเนินขาม ไปเด็ดกิ่งมะขามมาแล้วก็มาลงมาลงสเก็ตนะคะแล้วก็ ส่ง ไปทางพาณิชย์จังหวัดเพื่อที่จะจดเป็นลิขสิทธิ์เมื่อผ่านก็มาให้ชาวบ้านทั้งสิบสามกลุ่มเนี่ยค่ะ ทอออกมานะคะซึ่งก็ประสบความสำเร็จผ้าลายช่อใบมะขามเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับจนกระทั่งบ้านเนินขามตอนนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านที่ติดหนึ่งในห้าสิบหมู่บ้านท่องเที่ยวของระดับประเทศแล้วค่ะ
สำหรับจังหวัดชัยนาทมีชุมชนวัฒนธรรมการทอผ้าพื้นเมืองลาวเวียงบ้านเนินขามตำบลเนินขามอำเภอเนินขามและชุมชนทอผ้าลาวคลั่งอำเภอหนองมะโมง
ในส่วนของจังหวัดชัยนาทนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้ให้ความสำคัญนะคะนำเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุมคณะกรรมการจังหวัดแล้วก็มีมตินะคะที่จะให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างของหน่วยงานของภาครัฐ ใส่ผ้าไทยกันในวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะ โดยส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทนะคะร่วมกับสภาสตรีนะคะแล้วก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทสำนักงานพระพุทธศาสนานะคะมีการบูรณาการงานกันนะคะแล้วก็ส่งเสริมนะคะให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้ใส่ผ้าไทยเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะได้มีการใส่กันใน วันศุกร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวันนะคะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะชาวจังหวัดชัยนาททุกท่านนะคะได้หันมาใส่ผ้าไทยกันนะคะท่านจะใส่ในวันอังคารวันพฤหัสตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดใส่เพิ่มมาในวันศุกร์หรือท่านสามารถใส่ได้ทุกวันซึ่งการใส่ผ้าไทยนะคะก็ถือว่าจะเป็นการสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ ชุมชนนะคะที่ดำเนินการทอผ้าของเรานะคะได้มีเศรษฐกิจกระจายไปทั่วทุกหมู่บ้านนะคะที่ทำงานในเรื่องนี้ก็เชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกันใส่ผ้าไทยนะคะ
นี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยจังหวัดชัยนาทเนี่ยให้ใส่ผ้าไทยอยู่แล้วนะครับในช่วงวันอังคารกับวันพฤหัส นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดียิ่งนะครับก็ ก็เชิญชวนนะครับส่วนราชการพี่น้องประชาชน นะครับได้ใส่เสื้อผ้านะครับโดยเฉพาะ ผ้ามัดหมี่นะครับ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวดีนะครับซึ่งเป็นผ้าที่สวยงามมากอย่างที่พวกเราได้ได้เห็นนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็เชิญชวนพี่น้องได้ได้มาสวมใส่นะครับผ้าไทยโดยเฉพาะผ้า ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ด้วยลายผ้าอันโดดเด่นจากภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น พัฒนาสู่ผ้าลายช่อใบมะขาม และได้น้อมนำลายผ้ามัดหมี่ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ให้ช่างทอผ้าจำนวน สิบสาม กลุ่ม นำไปประยุกต์กับลายดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่น ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม นอกจากนี้แล้ว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี มีพระราชดำริในการจัดกิจกรรมการแต่งกายชุดผ้าไทย ผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยสำนักงานพัฒนาชุมชน ได้กำหนดธีมการสวมใส่ผ้าไทยทั้ง สิบสอง เดือน